ขอให้บังเกิดเจริญผลสารพัดศัตรูวินาศสันติ วันทามิสิริสา ข้าพระเจ้าจะขอโน้มอัญเชิญเหล่าพราหมโนพรามณีพรามศรีวรยา อีกทั้งราชพราหมณ์ทั้งห้าผู้มีวาจาเป็นเอกอีกทั้งพระไพเราะ พระสนกพระกัลเว ทรงมาประสิทธิอุกาสะอาราธนานังกโรมิพระพุทธังชัยทังพระวันตุเม พระธัมมังชัยทังพระวันตุเม พระสังฆังชัยทัง พระวันตุเม